สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลในโอกาสวันเอกราชของรัฐอิสราเอลซึ่งตรงกับวันที่ 26 เมษายน 2566 พณท่านนายอิสฮาก เฮอร์โซก ประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอล รัฐอิสราเอล ในโอกาสวันเอกราชของรัฐอิสราเอล ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิสราเอล ประเทศไทยและรัฐอิสราเอลต่างมีสัมพันธไมตรีอันราบรื่นเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยพื้นฐานอันมั่นคงดังกล่าว ประเทศเราทั้งสองจะได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบาทเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี เวลา 7:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานสวภา สภากาชาดไทยเขตปทุมวัน ในการนี้ทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2436 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นสภาชนนี และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสภานายิกา ปี 2449 สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยาม ปี 2482 เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเสื้อและเข็มกลัดที่ระลึก เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร กลุ่มงานกลยุทธ์องค์กร เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพ นิทรรศการ 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 66 พรรษา สภานายิกาสภากาชาดไทย ในการนี้ทรงวาดภาพบนเสื้อบนผ้าประกอบคำอำโพขออภัยค่ะ ในการนี้ทรงวาดภาพบนพื้นผ้าประกอบคำอำนวยพร พร้อมทั้งทรงลงพระปรมา ขออภัยค่ะ พร้อมทั้งทรงลงพระนามาภิไธย เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี ต่อมาเวลา 9:02 น.เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นำคณะข้าราชการ พร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร จังหวัดฉะเชิงเทรา เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานสถาปนิก 66 เวลา 14:44 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานสถาปนิก 66 ปีนี้ 5 องค์กรวิชาชีพประกอบด้วย สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย สมาคมภูมิสถาปนิกแห่งประเทศไทย สมาคมสถาปนิกผังเมืองไทย และสภาสถาปนิก ร่วมกันเผยแพร่องค์ความรู้วิชาการ และวิชาชีพสถาปัตยกรรม ที่จะสะท้อนให้เกิดเนื้อหาในหลากหลายมิติ เสริมแนวทางใหม่เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อ และมองเป็นภาพรวมของวิชาชีพ ประกอบกับภายหลังจากที่โลกได้เผชิญวิกฤตโควิด-19 ได้มีการพัฒนาฟื้นฟูกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และทำให้วิถีชีวิตของผู้คนปรับเปลี่ยนไป จึงจัดงานภายใต้แนวคิดตำถาด Time of Together Mess เนื่องจากเห็นถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสังคมไทยอย่างอาหาร ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนไทยที่ชอบพบปะสังสรรค์และนิยมรับประทานอาหารร่วมกัน โดยอาหารที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกคือส้มตำ การจัดงานครั้งนี้จึงเปรียบเหมือนตำถาดที่ได้รวบรวมสิ่งต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน แสดงให้เห็นถึงการรวมตัวกันเพื่อผลักดันให้เกิดผลสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ คือ Human Library เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการสถาปัตยกรรม หรือผู้มีชื่อเสียงในทุกสาขาอาชีพ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์ผ่านเรื่องราวความรู้ทางวิชาชีพสถาปัตยกรรมและการออกแบบ ในลักษณะนั่งสนทนาเป็นกลุ่มเล็กๆ รวมทั้งการจัดกิจกรรมและนิทรรศการจากสมาคมวิชาชีพต่างๆ เพื่อให้ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม แก่นิสิตนักศึกษา สถาปนิกรุ่นใหม่และผู้ที่สนใจ รวมถึงการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน ประเทศญี่ปุ่น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2566 ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 2 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เมืองโยโกฮามะ จังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยมีดร.มาซามิ อุเอจิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน และทีมผู้บริหารโรงพยาบาลสัตว์เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระดำเนินไปยังห้องประชุม โดยมีดร.มาซามิ อุเอจิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน กล่าวถวายการต้อนรับ และถวายรายงานภาพรวม ความเป็นมาของโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2557 เป็นโรงพยาบาลสัตว์เฉพาะทาง ด้านการผ่าตัดหัวใจในสุนัขและแมว รวมถึงให้บริการทางด้านสัตวแพทย์แบบสหสาขาวิชาชีพ ในสาขาโรคไต โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินอาหาร และโรคมะเร็ง โรงพยาบาลสัตว์จัสมินมีความเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัด ซ่อมแซมภาวะลิ้นหัวใจเสื่อมในสุนัข โดยมีสัตว์ป่วยเข้ารับการรักษาผ่าตัด แก้ไขภาวะลิ้นหัวใจเสื่อม ประมาณปีละ 450 ราย และมีอัตราประสบความสำเร็จของการผ่าตัดสูงถึง 97% จากผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพนี้ จึงได้นำไปสู่การเสด็จทอดพระเนตร การดำเนินงานของโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีความสนพระทัยในด้านการผ่าตัด ซ่อมแซมลิ้นหัวใจในสุนัขเป็นอย่างยิ่ง ได้ทอดพระเนตรขบวนการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด โดยมีพระประสงค์ที่จะนำความก้าวหน้าทางการสัตวแพทย์นี้ไปช่วยรักษาสัตว์ป่วยในประเทศไทย จึงทรงมุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือทางวิชาการด้านสัตวแพทย์ ระหว่างคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เพื่อแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความรู้ระหว่างกัน ตลอดจนเพื่อเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางสัตวแพทย์ในประเทศไทย จากพระวิสัยทัศน์ของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงก่อให้เกิดการลงนามบันทึกความเข้าใจในข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์จัสมินในครั้งนี้ ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ในข้อตกลงความร่วมมือระหว่างทั้งสองสถาบัน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรม คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และดร.มาซามิ อุเอจิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เป็นผู้ร่วมลงนาม โดยการลงนามบันทึกความเข้าใจในข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ มีเนื้อหาสอดคล้องกับพระนโยบายของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งทรงมุ่งหวังให้เกิดความปลอดภัยต่อสุขภาพคน สุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อม เป็นสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมหรือ One Health ซึ่งต้องอาศัยการมีส่วนร่วมแบบองค์รวม ให้ความร่วมมือกันทางวิชาการในหลายรูปแบบ รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากร การร่วมมือกันทางด้านงานวิจัย การร่วมมือกันด้านการฝึกอบรม ตลอดจนการประชุมสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการสัตวแพทย์ของประเทศไทย จากความสนพระทัยและการทรงงานด้านสัตวแพทย์อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดการพัฒนาของวิชาชีพสัตวแพทย์ในประเทศไทยให้ก้าวหน้า และส่งผลต่อสุขภาพที่ดีของทั้งคนและของสัตว์ ตลอดจนอนามัยสิ่งแวดล้อม ตามหลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health จะนำไปสู่การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และด้วยสภาพของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้น เจ้าของสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยให้ความใส่ใจต่อการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้น รวมทั้งให้การดูแลสุขภาพเมื่อสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย ซึ่งเป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัว ความก้าวหน้าทางวิชาการสัตวแพทย์ จากการทรงงานทางวิชาการด้านสัตวแพทย์ ของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นำไปสู่การพัฒนางานด้านสัตวแพทย์ของประเทศไทย และความร่วมมือกับสถาบันสัตวแพทย์ชั้นนำต่างๆในต่างประเทศ อย่างทั่วถึงและกว้างขวาง จึงเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยต่อไปในอนาคต ซึ่งพระกรณียกิจจะนำเสนออีกในวันพรุ่งนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 844 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัย โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบวาตภัย จากนั้นองคมนตรียังได้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอศรีเทพจำนวน 5 ครอบครัว พร้อมกับได้ร่วมประชุมรับฟังการเกิดเหตุวาตภัย การแก้ไข รวมถึงการดำเนินการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดเหตุวาตภัยและพายุฤดูร้อนใน 3 ห้วงเวลาที่ผ่านมา คือเมื่อวันที่ 28 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2566 ห้วงที่ 2 เมื่อวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2566 และห้วงที่ 3 เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2566 โดยมีฝนตกและลมกระโชกแรงในพื้นที่ต่างๆ ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายทั้งหลัง และเสียหายบางส่วน พื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายในพื้นที่ 9 อำเภอ 42 ตำบล 184 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบกว่า 844 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว เหลือในบางพื้นที่ โดยจังหวัดเร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆแล้ว
วันศุกร์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประจำปี 2566 เพื่อรับฟังบรรยายสรุปการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาท้องถิ่น ตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและการศึกษา จำนวน 165 โครงการในพื้นที่ 229 หมู่บ้านของจังหวัดร้อยเอ็ด และยโสธร พร้อมทั้งติดตามโครงการการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้พหุศาสตร์ แบบร่วมลงมือปฏิบัติจริง ในพื้นที่ชุมชนเพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับศักยภาพนักศึกษาด้วยความสามัคคีและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของราชภัฏ นอกจากนี้เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วยการพัฒนาระบบฐานข้อมูลตำบล การส่งเสริมการปลูกและแปรรูปขมิ้นชัน การยกระดับผลิตภัณฑ์เสื่อกก ผ้าพื้นเมือง เครื่องจักสาน เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์แก่ชุมชน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนา แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชกระแสให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ และได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ที่หอประชุมอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ผลิตโดยกลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 395.715 ตัน ให้แก่เกษตรกรและราษฎร 3,699 คนใน 9 ตำบลของอำเภอชุมพลบุรี ได้แก่ตำบลกระเบื้อง ตำบลชุมพลบุรี ตำบลนาหนองไผ่ ตำบลไพรขา ตำบลเมืองบัว ตำบลยะวึก ตำบลศรีนรงค์ ตำบลสะขุด และตำบลหนองเรือ เป็นพื้นที่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ เมื่อเดือนกันยายน 2565 ราษฎรหลายหมู่บ้านประสบปัญหาอุทกภัย จากสถานการณ์แม่น้ำมูลและลำพลับพลาเอ่อล้นตลิ่ง รวมทั้งยังมีพายุโนรู ส่งผลให้พื้นที่การเกษตร นาข้าวของเกษตรกรได้รับความเสียหาย 26,381 ไร่ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 29 เมษายน 2566 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2566 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษดานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ